ขออนุญาตครับพี่บันไดครับ
คุณแอมครับมีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ขออนุญาตครับ บันไดนะครับบันได
ว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะไม่รับสารภาพในเคส
ไม่มีคดีอะไรที่เขารับสารภาพโดยเฉพาะของก้อยเนี่ยต่อสู้เต็มที่ถึงได้จ้างทนายมาได้ยินเหมือนกันเนาะ ปรับความเข้าใจไหมนะ
แอมบอกไหมว่าอยากให้ทนายเนี่ยเป็นทนายความให้ในคดีอื่นๆด้วยนอกจากคดีของก้อยเนี่ยฮะ
เอาเรียบร้อยค่ะ ก็ไว้ใจอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะมี10 20 50อันก็คือเดี๋ยว handle ได้หมด
ต่อไปเนี้ยก็คือนับตั้งแต่วันที่1 พฤษภาคมเขามีทนายอยู่แล้วคือทนายชินกรชัยคุปต์แต่งไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณพัฒน์ไม่ได้เป็นทนายของแอมนะคะแล้วก็ได้ประสานงานกับทางครอบครัวเขาแล้วเขาบอกว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วแต่เลยคุณพัฒน์ได้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยจะต้องแจ้งทางสื่อว่าช่วยกรุณา บอกให้รู้ทั่วกันทั่วกันเลยว่าคุณพัฒน์ไม่ได้เป็นทนายในชั้นศาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ถือว่าหน้าที่ของทนายพัฒน์ในคดีของแอม
เคลียร์ไหมคะ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะจบแล้ว
ค่ะ
ก็เพียงพอแล้วพี่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ทิ้ง ไม่มีตังค์จ้างไม่เป็นไรพี่จ่ายมาแล้วพี่โอเคเดี๋ยวพี่ทำให้ดีที่สุดอยู่ให้สบายใจ ใช้อย่างดีก็แค่ประหารชีวิตแค่นั้นพี่พูดอย่างเงี้ยเฉยๆ แต่ข้อหาเนี้ย ไม่ค่ะเพราะว่าข้อหาเนี้ยถ้าประหารชีวิตอะ เท่าที่ทำมาต้องสุดๆจริงๆ
ต่อไปเนี้ยก็คือนับตั้งแต่วันที่1 พฤษภาคมเขามีทนายอยู่แล้วคือทนายชินกรชัยคุปต์แต่งไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณพัฒน์ไม่ได้เป็นทนายของแอมนะคะแล้วก็ได้ประสานงานกับทางครอบครัวเขาแล้วเขาบอกว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วแต่เลยคุณพัฒน์ได้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยจะต้องแจ้งทางสื่อว่าช่วยกรุณา บอกให้รู้ทั่วกันทั่วกันเลยว่าคุณพัฒน์ไม่ได้เป็นทนายในชั้นศาลนะคะ
ค่ะ
เนาะอีกอันนึงนะมันมีทนายที่คนมาเข้ามา ให้เซ็นเอกสารนะเดี๋ยวพี่จะไปดำเนินการที่มัญญาทนายความมีคนมาแอบอ้างให้เขาเซ็นชื่อออกไป เมื่อวันที่1 พฤษภาคมไม่ถูกต้อง
อืม